เราก็น้องมีความสุขเราก็มีความสุข น้อง happy อะไรเราก็ happy แบบนั้นค่ะก็ดีค่ะดีใจที่คนร่วมลุ้นไปกับน้องแสดงว่าทุกคนน่ะแบบว่ารักน้องไงก็เลยอยากให้น้องแบบว่ามีความสุขหรือว่าแบบสมปรารถนาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ดีใจที่ทุกคนแบบลุ้นไปด้วยกัน จริงๆแล้วเบลล่าเขาก็เป็นคนมีความสุขกับชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่า ตอนนี้เขาจะสุขมากสุขน้อย เดี๋ยวคิดว่าสิ้นเดือนน่าจะรู้ค่ะ เพราะว่าเขาจะออกมา คือจริงๆแล้วพื้นฐานนะเบลล่าเองอ่ะเวลามีเรื่องอะไรก็ตามแต่เขาก็จะบอกตลอดอยู่แล้วว่าเขาก็จะมาพูดกับทุกคน ดังนั้นน่ะการที่คนจับตามองอ่ะ แบบแน่ไม่ว่าเรื่องอะไรเขาก็จะโอเคอยู่แล้ว เขาก็รู้สึกว่าเข้าใจว่าทุกคนรัก ทุกคนหวังดี ทุกคนแบบว่าอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง ซึ่งเขาก็ยินดีที่จะ บอกทุกคนอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่ามันต้องเป็นเวลาที่มันเหมาะสม
บุคคลที่เป็นข่าวด้วยเขาเป็นคนยังไง
พลอยมีโอกาสได้เจออยู่แล้ว เพราะว่าคือน้องเบลเองอ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรทุกๆมิติในชีวิตอ่ะพลอยได้เจอหมด เราก็เหมือนแบบเป็นครอบครัวเขาไปแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นก็มีโอกาสได้เจอซึ่ง คุณวิวเขาก็ค่อนข้างเหมือนกับในภาพอะค่ะ ค่อนข้างแบบดู สะอาด <laughs> แล้วก็ดูแบบสุภาพอะไรเงี้ยค่ะสำหรับตัวพลอยเองอะพลอยยังไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบเราก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะแต่ว่าถ้าดูจากภายนอกแล้วเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีสัมมาคารวะแล้วก็พูดจาดีกับพลอย อันนี้ใน part ของตัวพลอยนะคะ ในตัวเบลทุกคนต้องไปฟังเบลนะคะ พลอยคิดว่าละครเรื่องพรหมลิขิตเป็นละครที่ดีค่ะ
แล้วชีวิตเบลเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ชีวิตเบลเหรอคะ พลอยเองเนี่ยก็อยากให้มันเป็นเหมือนในละครค่ะแต่ว่ามันจะเป็นยังไงนั้นคิดว่าสิ้นเดือนนี้น้องเบลน่าจะมีงานนะคะ ฝากทุกคนติดตามงานน้องเบลด้วยค่ะ